หาอะไรก่อนนะครับ แบบแป๊บอันนี้เป็นพวกอะไรกองเดิมพวกหัวฉีดพวกอะไรพวกนี้ของเดิมนะครับ แล้วก็นี่เป็นโช้คไวเด็ดนะครับ โอ้ยังหนักเลยโช้คประเด็นคือผมจำไม่ได้ว่าผมเอาหนวดกุ้งไว้ไหนนะครับ ผมจะต้องเอาไปซ่อมสายหัวฉีดนะครับ น่าจะอยู่ใต้เบาะมั้งไปเดี๋ยวผมยกไปก่อนนะครับ อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะตรงนี้มันเป็นทางไปอ่างแม่ต่ำนะครับ มันเป็นคล้ายๆเหมือนอ่างเก็บน้ำเล็กๆอะ หลักๆวันนี้จะเปลี่ยนโช้คนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายน้ำมันเป็นสีขาวๆให้มันใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ซ่อมท่อที่มันดังก็กิ๊กก็เก๊กก็เก๊ก อาจจะซ่อมสวิตช์ไฟด้วยเพราะว่า ไฟเลี้ยวเสียข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนเป็น ตัวนี้ออกมาจากหัวฉีดเราก็เปลี่ยนเป็นสาย ใสๆนะครับสายนี้จะ ทน 95 แล้วก็พวก 20 ได้ถ้ามันเป็นสายสีขาวๆขุ่นๆมันจะไม่ทนนะครับมันต้องเป็นแบบใสๆอ่ะ แล้วก็เอาหนวดกุ้งรัดนะครับเอาหนวดกุ้งดีๆรัดไม่งั้นเดี๋ยวมันแตกแบบที่ผมเคยแตกนะครับอันนี้เป็นสายเดิมของมันนะครับสายเดิมมันจะมีที่ล็อกมาให้ ล็อกเลยแล้วแต่อันนี้มันไม่มีเราต้องล็อกเองนะครับแต่ล็อกแน่ๆนะอย่าให้มันหลุด ถอดมันก็ ตลกดิ ดูโชว์ก่อนดีกว่า อันนี้เป็นอันเก่าที่เคยซื้อมานะครับ มันปรับได้อยู่นะตรงเนี้ยผมว่าจะลองปรับให้มันนิ่มที่สุดอ่ะมันเผื่อมันจะขี่ดีนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ผมบ่นไปว่ามันแข็งนะครับเพราะมันไม่ใช่ของแท้ไง ผมซื้อมาประมาณ1,000นะแต่ถ้าปรับเป็นอ่อนสุดน่าจะขี่ดีมั้งลองก่อน ตัวนี้ก็ใส่เป็นไวเด็ดแล้วนะครับใส่ไวเอส แล้วก็ ท่อซ่อมใหม่นะครับเอาฟอยล์รัดนะครับเพราะว่ามันมีรอยรั่วแล้วมันดังฟฟฟฟมัน รำคาญนะครับดูเตี้ยๆตูดเตี้ยๆจังเลย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ รู้สึกว่าโช้คแข็งมากเลย YSS ที่ใส่มาเป็นของก๊อฟนะครับ แข็งมากเลยแข็งกว่าอันเดิมอีกนะครับ รู้สึกเลยว่ามันแข็งอะนะครับ